ครูแก่ปะทะ
ครูสาว ครูสาว เวลาประกาศหน้าเสาธง สวัสดีค่ะนักเรียน
เย้ คุณนกยูงมาแล้ว
วันนี้เป็นเวรครูที่จะมาพบปะกับนักเรียนนะคะ วันมะรืนจะเป็นวันแข่งศิลปะหัตถกรรมกับโรงเรียนอื่นแล้วนะคะ ให้นักเรียนเตรียมความพร้อม เตรียมตัวให้ดีค่ะครูจะไม่พูดมากนะคะ ถ้าเลิกแถวนี้ให้นักเรียนไปเตรียมตัวซ้อมให้ดีนะคะ ครูไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะครู พวกเราจะตั้งใจซ้อม
ครูแก่เวลาประกาศหน้าเสาธง
สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้เป็นวันพุธ เป็นเวรของคุณครูจะมาพูดหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงเรียนของเรานะ ห้องน้ำก็ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดหน่อย เข้าแล้วก็พากันลาดด้วย อย่าปล่อยไว้แบบนั้น แล้วบอร์ดที่หน้าอาคารสอง ใครเป็นคนไปแกะเล่นละเหรอรูปนักเรียน รูปครูหายไปหมดเลย แล้วที่จอดรถตรงนั้นน่ะไม่ใช่ของนักเรียนนะ อย่าเอาไปจอดปนกับของคุณครู แล้วนักเรียนที่โพสต์ว่าฉันน่ะ ฉันเห็นนะ ว่าฉันพูดหน้าเสาธงนานอย่างนั้นเหรอ ครูก็พูดแป๊บเดียวเอง แค่นี้รับไม่ได้ เวลาร้องเพลงหน้าเสาธงก็หัดร้องให้มันดังๆหน่อยนะ จะได้ฮึกเหิมก่อนเข้าชั้นเรียน เอาฝากไว้แค่นี้แหละ อ๋อขอฝากไว้อีกเรื่องนึงนะ เวลาไปซื้อของสหกรณ์หัดต่อคิวกันบ้าง อย่าลัดคิว โรงอาหารก็เหมือนกัน ฝากไว้แค่นี้แหละ เวรทำความสะอาดหน้าสนามวอลเลย์บอลเนี่ยยังไม่สะอาดเลยนะ นักเรียนคนไหนรู้ตัว ว่าเป็นเวรหลังเลิกแถวไปทำความสะอาดด้วย ฝากไว้แค่นี้แหละ โอ้เดี๋ยวยังไม่หมดนักเรียน
เฮ้ย เมื่อไหร่จะได้ขึ้นชั้นเรียนเนี่ย ครูทิพวรรณเนี่ย
ครูสาวตอนนักเรียนแอบออกไปข้างนอก
เร็วพวกเรา ออกนอกโรงเรียนกัน
เฮ้ย ครูพี่นกยูง
นักเรียนจะไปไหน จะหนีออกจากโรงเรียนไปร้านเกมอีกแล้วใช่ไหม
ทำไมครูพี่นกยูงถึงรู้ล่ะคะ
พวกเธอหนีออกจากโรงเรียนกี่ครั้งแล้ว ไปกลับไปเข้าเรียน
ค่ะครูพี่นกยูง
ครูแก่ตอนนักเรียนจะแอบออกไปข้างนอก
หนีออกจากโรงเรียนกันทุกคน
ได้เลย
จะไปไหนนักเรียน
เฮ้ยครูทิพวรรณ เร็ว
โอ้ย แก่แล้ว วิ่งไม่ทันนักเรียนเลย โอ้ยจะเป็นลมเอาหน้ามาเป่ากูไม่สู้
ครูสาว เวลานักเรียนแอบกินขนม
เอานี่แบ่งๆกัน
อ้าวนักเรียนจะเข้าคาบเรียนแล้วยังมากินขนมอีกเอามานี่ก่อนมาให้ครูเก็บไว้
เฮ้ยครู โอ้
ขนมสมัยใหม่น่ากินจังเลยอ่ะเดี๋ยวครูกินดีกว่า
ครูแก่เวลานักเรียนแอบกินขนม
อ้าวเด็กๆจะเข้าคาบเรียนแล้วยังจะมัวกินขนมกันอยู่กินแต่ของหวานเดี๋ยวก็ฟันผุหรอกเหมือนครูนี่ ฟันปลอมทั้งนั้นเลยไม่รู้เหรอถ้าอยากมีฟันเหลือเยอะ ก็อย่ากินเอามานี่
เฮ้ย คุณครูทิพวรรณครู
ดีเลยขนมดีๆทั้งนั้นฉันจะไปให้หลานฉัน
ครูแก่ปะทะ
ครูสาว ครูสาวเวลานักเรียนไม่ไหว้
สวัสดีครับครูพี่นกยูง แล้วทำไมผมต้องไหว้ปิ่นมุกใบหยกด้วยครับ
ก็ปิ่นมุกใบหยกเขาเป็นนักเรียนที่เรียนดีเรียนเก่งคุณครูเลยอยากเอามาเป็นเยี่ยงอย่างให้นักเรียนคนอื่นๆค่ะเผื่อชัดเจนและเพื่อนๆคนอื่นๆอยากตั้งใจเรียนเหมือนปิ่นมุกใบหยกบ้าง
ก็ได้ครับสวัสดีปิ่นมุกใบหยก ปิ่นมุกใบหยกคิดว่าเรียนดีนักเหรออย่าได้ใจให้มันมากนักเลยแล้วใคร อยากจะเป็นแบบเธอแล้วคอยดูนะ ฉันจะแอบเอาสมุดเธอไปซ่อน
ครูแก่เวลานักเรียนไม่ไหว้
สวัสดีครับครูทิพวรรณ แต่ทำไมผมต้องไหว้ปิ่นมุกใบหยกด้วยครับ
ก็ปิ่นมุกใบหยกเขาเป็นนักเรียนที่ตั้งใจเรียนและเกรดดีแถมยังเป็นตัวแทนของโรงเรียนไปแข่งอีกด้วยเธอน่ะ ต้องให้ความเคารพให้เกียรติเขาไหว้เขาด้วยชัดเจนเธอน่ะเกรดต่ำเตี้ยเลี่ยดินหัดเรียนให้เก่งอย่างเขาบ้างสิ
ผมไหว้ก็ได้ครับ
ยังพูดไม่จบ เธอมีรูปอย่างเขาไหมดูนู่น รูปเขาน่ะติดอยู่หน้าโรงเรียนและจะมาสงสัยอีกว่าทำไมต้องไหว้ปิ่นมุกใบหยก
ก็ได้ครับ สวัสดีปิ่นมุกใบหยก
ครูสาวเวลาทำเงินหล่น ออกไปซื้อน้ำปั่นหน้าโรงเรียนดีกว่า
อ้าวเฮ้ยนั่นเงินใครอ่ะ น่าจะเป็นเงินของคุณนกยูงที่เพิ่งเดินไปเมื่อกี้นะเฮ้ยเราเอาไปคืนกันไหมอ่ะคืนทำไมเล่าเอาไปซื้อขนมกินดีกว่าครูพี่นกยูงอ่ะไม่รู้หรอกว่าทำเงินหล่น ใช่ซื้อขนมมาละ ได้มาเยอะเลย เฮ้ย นี่ไงครูพี่นกยูงโพสต์แล้วว่าทำเงินหล่นน่ะ
โห ถ้าโพสต์แค่เนี้ยก็ทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก เพราะพวกเราขโมยเงินอย่างสุจริต
ครูแก่เวลาทำเงินหล่น
ไปหาซื้อตำบักหุ่งมากินกันดีกว่านะวันนี้เนี่ย
เฮ้ย นั่นเงินใครอะเงินของครูทิพวรรณหรือเปล่า เห็นเดินไปซื้อตำบักหุงอะ เราไปคืนกันไหม เพราะว่าเราอะเป็นเด็กดี คืนทำไมเล่า เราไปซื้อขนมกินดีกว่า ตั้ง1,000แน่
เอานักเรียน วันนี้ก่อนเลิกเรียนครูมีอะไรจะมาแจ้งครูทำเงิน 1,000 บาทหล่นแล้วมันหายจากที่ที่ครูทำเงินหล่นนักเรียนคนไหนเอาไปแล้วไม่เอามาคืนระวังตัวไว้ให้ดี
ใครเป็นคนขโมยเงินครูทิพวรรณเนี่ย ไม่รอดแน่เลย
ครูมีเพื่อนเป็นตำรวจครูจะพาเขามาจับนักเรียนนิสัยเสีย
ไม่รู้เหรอว่าครูทิพวรรณน่ะโหดแค่ไหน
เริ่มจากเปิดกล้องวงจรปิดก่อนถ้าโดนจับรู้ตัวไหมจะได้เข้าศูนย์พินิจ
หนูเองค่ะครู หนูเป็นคนเก็บได้ค่ะ
ขึ้นมานี่เลย รอดตัวไปนะเธอทีหลังอย่าทำแบบนี้เข้าใจไหม ดูไว้นะนักเรียนอย่าเอาเป็นตัวอย่าง
ครูสาวเวลาผอ.เรียกประชุม นี่แหละคือข้อมูลสมัยสุโขทัยนะคะนักเรียนเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ประกาศประกาศ
อ้าวผอ.ประกาศอะไรเนี่ย
วันนี้บ่าย 3 โมงให้คุณครูเข้ามาประชุมนะคะแค่นี้ละค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้พอแค่นี้นะคะนักเรียนครูต้องไปแล้วล่ะผอ.เรียกประชุมแล้ว
เดี๋ยวก่อนครูพี่นกยูงยังสอนไม่เสร็จเลยนะคะ
ไว้ข้ามหน้ากันแล้วกันนะคะผอ.ยิ่งดุอยู่
ครูแก่เวลาผอ.เรียกประชุม
วิชาสังคมศึกษาวันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการปกครองของอยุธยา
ประกาศประกาศ
อ่ะผอ.ประกาศแล้ว
วันนี้บ่าย 3 โมงให้คุณครูเข้ามาประชุมนะคะแค่นี้ละค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวผอ.ประกาศแล้วครูทิพวรรณไม่ไปเหรอคะ
ไม่ไปหรอกครูจะสอนต่อนี่แหละ
ครูทิพวรรณไม่กลัวผอ.ด่าเหรอคะ
ฉันเป็นครูอาวุโสฉันไม่กลัวหรอกผอ.อ่ะมาเริ่มกันเลย อยุธยาปกครองรัชกาลที่1ใครรู้ไหมว่าเป็นใคร
ครูสาว ครูสาวตอนหัวเราะผอ.
พวกเธอหัวเราะอะไร อย่าให้รู้นะว่าหัวเราะฉันน่ะ
ไม่มีใครหัวเราะผอ.หรอกค่ะพวกเราแค่คุยเรื่องตลกตลกกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็แล้วไปถ้างั้นฉันไปละ
ครูแก่ตอนหัวเราะผอ.
นี่พวกเธอหัวเราะฉันเหรอ
ก็หัวเราะท่านผอ.ล่ะคะใส่ชุดอะไรมาก็ดูสิคะชุดมันเด้งดึงเด้งดึงผอ.ไปได้มาจากไหนคะเนี่ยดูมันตลกดีค่ะเด้งดึงเด้งดึง
ก็ไปซื้อมาจากตลาดนัดนี่แหละจ้าเธออยากได้เหรอ
ไม่หรอกค่ะฉันจะไปเผาร้านมันค่ะ
มาว่าให้ฉันชุดฉันออกจะสวยแพงด้วย
ครูสาวตอนสอบวิ่ง อะคาบที่แล้วพวกเธอไม่ได้เข้าคาบไม่ได้สอบพละกับเพื่อนๆฉะนั้นเธอจะต้องมาสอบแก้นะคาบนี้พวกเธอก็เลยต้องมาวิ่งแก้รอไปเดี๋ยวครูจะจับเวลา1 2 3เริ่ม
เอ้าหยุดก่อนนักเรียน
อะไรเหรอคะท่านผอ.
ให้นักเรียนมาวิ่งอะไรตอนนี้ไม่ใช่ชุดพละนั่น
ก็นักเรียนสองคนนี้ไม่ได้มาสอบพละพร้อมกับเพื่อนๆไงคะ
จะไม่มาสอบหรือมาสอบก็ช่างแต่นักเรียนสองคนไม่ได้ใส่ชุดพละนี่มันไม่เรียบร้อยรู้ไหมครูนกยูง
อย่างนั้นเหรอคะท่านผอ.
ใช่ให้เขาเตรียมชุดพละให้เรียบร้อยก่อนนะคะค่อยให้เขาสอบ
ค่ะท่านผอ.ไปนักเรียนไว้คาบหน้าค่อยมาสอบแล้วกันนะคะ
ค่ะคุณพี่นกยูงคุณพี่นกยูง
สวัสดีค่ะ
ครูแก่ตอนสอบวิ่ง
อ้าวพวกเธอไม่ได้มาสอบใช่ไหมคาบที่แล้วฉะนั้นวันนี้พวกเธอต้องมาสอบนะ
มองอะไรอ่ะ
ครูจะจับเวลาให้นักเรียนวิ่งนะ5 นาที2 รอบสนามใหญ่1 2 3ไปได้
ก่อนนักเรียนจะไปไหนนั่น
อะไรคะท่านผอ.
ให้นักเรียนมาวิ่งอะไรตอนนี้
ก็เด็กพวกนี้ไม่มาสอบพละนะท่านผอ.ฉันก็เลยให้สอบวันนี้ยังไงล่ะ
เขาใส่ชุดพละหรือเปล่ามันไม่เหมาะไม่ควรถ้าเขาเหงื่อออกคาบต่อไปเขาจะไปเรียนได้หรือ
อ้าวท่านผอ.จะมาติเตียนดิฉันเหรอคะ
เพราะสิ่งที่เธอทำน่ะมันไม่เหมาะไม่ควร
และชุดท่านผอ.น่ะมันเหมาะสมนักเหรอคะเด็กเขาหัวเราะกันทั้งโรงเรียนแล้วค่ะ พวกนี้เขาไม่ได้สอบคาบที่แล้วเขาวิ่งวันนี้ก็ได้เหงื่อได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยและท่านผอ.ล่ะคะออกกำลังกายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ถ้าท่านผอ.มีปัญหามากนักท่านก็วิ่งเป็นเพื่อนนักเรียนเลยค่ะ ไปได้
ครูสาวตอนนักเรียนลืมมือถือ
อันนี้ตลกจังเลยอ่ะเป็นมุก ใช่ใช่ เฮ้ย การบ้านก็ยังไม่ส่งเลย เอาไปส่งที่ห้องครูทิพวรรณกันไหม เอาสิ
อ้าว นักเรียนคนไหนลืมโทรศัพท์ไว้ตรงนี้นี่มันเด็กหญิงวิการดานี่เอาไปคืนวิการดาดีกว่า นี่มีใครลืมโทรศัพท์ไว้หรือเปล่า
อ๋อ ใช่เลยค่ะครูพี่นกยูง
ครูเห็นวางอยู่ตรงนั้นน่ะ พวกเธอวางมั่วซั่วมากเลยนะ ต่อไปก็เก็บของให้มันดีๆนะ
ครูแก่ตอนนักเรียนลืมมือถือ
อู้ อ่า
อ้าวใครลืมโทรศัพท์ไว้เนี่ยอ้าวรูปวิการดา โทรศัพท์ของวิการดานี่นาวิการดา ชอบเล่นแต่โทรศัพท์ในห้องเรียน ฉันจะยึดไว้สัก2-3 วันแล้วกัน จะได้มีระเบียบวินัยซะบ้าง
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะครับ นี่เลยนี่เยอะแยะมากมายเลย ไปกดติดตามทุกช่องเลย สนุกแน่นอนวู้ฮู้